มาติดตามข่าวในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ทางด้านของนายวิวัฒน์ นิลวัชรมณี กรรมาธิการการท่องเที่ยว สภาผู้แทนราษฎร ในฐานะโฆษกกรรมาธิการการท่องเที่ยวสภาผู้แทนราษฎร ได้นำคณะลงพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ดำเนินการสัมมนาต่อยอดการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ พื้นที่ตำบลท่าทอง อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งก็มีพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์เมืองท่าทองทางนี้เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและให้ความสำคัญทางประวัติศาสตร์ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่และเป็นที่รู้จักในระดับสากล โดยบูรณาการความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว เช่น การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือว่า ททท.สำนักงานสุราษฎร์ธานี องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ตลอดจนนายอำเภอผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะคะ
พื้นที่นี้นะครับมีประวัติศาสตร์ความเป็นมานะครับที่น่าสนใจ นะครับซึ่งผมเชื่อมั่นได้เลยว่าพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่นี้ยังไม่รู้ประวัติศาสตร์ของบ้านเกิดตัวเองนะครับและเป็นการที่จะให้ลูกหลานเนี่ยครับได้สืบทอดนะครับประวัติศาสตร์ความเป็นมาของที่นี่นะครับและจะต่อยอดไปถึง การประวัติศาสตร์ในเชิงของการท่องเที่ยวด้วยนะครับตรงนั้นนะซึ่งมีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจอย่างยิ่งเลยนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาบรรยายให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบตรงนี้ การท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์นะครับตรงนี้ก็จะมีพวกหน่วยงาน สภาวัฒนธรรมจังหวัดนะครับหน่วยงานต่างๆนะครับจะเข้ามาบูรณาการร่วมกันเพื่อที่จะทำ พี อาร์ มีททท.เข้ามามีอะไรเข้ามานะครับเพื่อที่จะ ประชาสัมพันธ์ให้มีนักท่องเที่ยวนะครับได้เข้ามารู้จักกับอำเภอกาญจนดิษฐ์อย่างแท้จริงนะครับนะครับอยากจะให้ นักท่องเที่ยวนะครับ ทุกกลุ่ม ที่มีความสนใจในเรื่อง เชิงประวัติศาสตร์นะครับได้เข้ามาดูว่านอกจากอำเภอกาญจนดิษฐ์ของเราเนี่ยมีของเขาเรียกว่าของที่มีชื่อเสียงนั่นคือหอยนางรม เราไม่เพียงแค่นั้นนะครับเรายังมีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจที่น่าติดตามนะครับ
สำหรับพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์เมืองท่าทองนั้นได้รับการสนับสนุนแรกเริ่มก่อสร้างจากสำนักงานโทรคมนาคมแห่งชาติ ภายใต้แนวคิด ศูนย์การเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์และชุมชนที่นำเทคโนโลยีสื่อสาร และโทรคมนาคมไปใช้ สะท้อนอัตลักษณ์ของชุมชนให้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิต ให้บริการประชาชนนั่นเองค่ะ เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งนะคะที่เอาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์มาส่งเสริมการท่องเที่ยวฝากไว้นะคะสำหรับพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์เมืองท่าทองอยู่ที่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีเรื่องราวในอดีตให้ศึกษาค้นคว้าน่าสนใจแล้วก็น่าท่องเที่ยวแห่งหนึ่งทีเดียวค่ะ วิภาวรรณเทพประยูร สวทสุราษฎร์ธานี สวัสดีค่ะ